พี่เป็นคนที่ชอบกินมะเขือเทศมากกับส้มตำเนี่ย
เราก็ชอบ
มะนาวต้องเยอะ
ไม่ต้องโฆษณายี่ห้อไม่ต้องโฆษณายี่ห้อ
ๆอร่อยแน่นอน นี่คือ เราจะ ไม่ชิม น้ำหนักมืออันดับหนึ่ง
อันนั้นน้ำตาลหรือชูรสคะเชฟ
ไม่รู้ อันนี้คือ ผงนัว แค่นี้พอ ไม่มีที่จะร่วงแล้ว สุดท้ายคือน้ำปลา พอครับ เมื่อกี้เห็นมะขามแวบๆมะขาม พอแล้ว แล้วเส้นมะละกอพี่อยู่ไหนอ่ะ
นี่ค่ะ
รุ่นนี้เขาขูดไว้ให้แล้วไม่ได้น็อกน้ำแข็งด้วย ไม่เป็นไรครับ นี่แค่ท่าขูดถ้าซับนี่สุดยอดกว่านี้เนี่ย หอมไหม
น่าอร่อยมากเลย
เด้อพี่น้องใครอยาก กินของแซ่บครับ มีอยู่สองอย่างตอนนี้บ่ตำบักหุ่งกับเชฟละ บ่ขาดบ่เหลือบ่เกินครับ แซ่บบอกได้คำเดียว แจ๋ว
โชว์หน่อยค่ะเชฟ
มีอยู่สองอย่างบ่พรสวรรค์กับพรแสวงครับผม